ดวงรายวันของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ภาพรวมทั่วไป วันนี้เป็นวันที่คุณต้องใช้สติให้มากขึ้นในการจัดการกับเรื่องรอบตัว เพราะบางอย่างอาจดูง่าย แต่แฝงความยุ่งยากไว้ ควรหลีกเลี่ยงการปะทะคารม และอย่าเรียบร้อนตัดสินใจอะไรโดยไม่คิดให้รอบคอบ การงาน มีเกณฑ์เจองานเร่ง งานด่วน หรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ทันตั้งตัว ต้องอาศัยไหวพริบและความคล่องตัวจึงจะผ่านไปได้ดี คนทำงานสายบริการหรือค้าขายจะได้ลูกค้าจากคำแนะนำปากต่อปาก การเงิน มีเกณฑ์ใช้จ่ายกับของจำเป็นมากกว่าความฟุ่มเฟือย ระวังรายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ รวมกันแล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากมีหนี้สินควรวางแผนการจัดการให้ดี ไม่เช่นนั้นจะกระทบกับเงินสำรอง ความรัก คนโสด มีคนเข้ามาทำให้หัวใจพองโต แต่ยังต้องสังเกตพฤติกรรมให้ดี อย่าหลงไปกับคำพูดหวานๆ คนมีคู่อาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อย ควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ มันเติมความหวานให้กันเล็กๆ จะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น สุขภาพ ระวังอาการปวดหัวจากความเครียด หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ หมั่นดื่มน้ำและพักสายตาจากหน้าจอ เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้พระจันทร์ หรือถวายดอกไม้สีขาว อย่างเช่นดอกมะลิ เพื่อเสริมเสน่ห์เมตตา และขอพรเรื่องความสงบสุขในจิตใจ